บ่ซ่าค่ะ นั่งเล่น นี่แหละค่ะ เขาจะเฮ็ดไว้ดีดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าของสวน สาธารณะมาถึงนี่แล้วก็สิย่างโค้งมาทางนี้เนาะค่ะ ย่างโค้งมาทางนี้ก็สิมี ก็สิเห็นมองนั่งพัก เนี่ยค่ะ วันนี้ยายน้อยสิไป มา เข้าไปชมสวนสาธารณะ เขตยุนหลงค่ะ ไป ยายน้อยสิพา ชมสวนค่ะ อยู่นี่ก็มีนี่ก็เป็นทางลงแบบ แบบเทวาน ทางลาบนะคะ ผู้ใดบ่อยากลงบันไดก็ลง อันนี้ก็เป็นไม้ประดับชนิดใบค่ะ เป็นไม้ประดับชนิดใบ เป็นสีด่างๆนะคะ ไม้ด่างเนาะ นั่งเล่น นี่แหละค่ะ เขาจะเฮ็ดไว้ดีดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าของสวน สาธารณลอยค่ะ ย่างขึ้นสะพานลอย ยายน้อยก็เลยได้ย่าง ข้ามสะพานลอยไปค่ะ นี่ค่ะสะพานลอยของเมืองฮ่องกงค่ะ สะอาด สะอาดค่ะ แล้วก็มีหลังคา กันแดด พุ่นละค่ะทางลง ทางลงบันไดก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็นทางลงบันได ยอดของเพิ่นนะคะเอาไปลวกกินได้ค่ะแซ่บๆเป็นคือยัง รสชาติเป็นคือยังผักกระเดาไว้แล้วค่ะ ดอกเพิ่นก็หอมหอมค่ะนี่ต้นอันนี้ บ่ซ่าค่ะ ใบเป็นสีด่างๆค่ะ แล้วก็ใบหนึ่งก็มีสองสี สวยงามค่ะ วันนี้ยายน้อยสิไป มา เข้าไปชมสวนสาธารณะ เขตยุนหลงค่ะพานลอยค่ะ ย่างขึ้นสะพานลอย ยายน้อยก็เลยได้ย่าง ข้ามสะพานลอยไปค่ะ อันนี้ก็เป็นทางลงแบบ แบบเทวาน ทางลาบนะคะ ผู้ใดบ่อยากลงบันไดก็ลงยอดของเพิ่นนะคะเอาไปลวกกินได้ค่ะแซ่บๆเป็นคือยัง รสชาติเป็นคือยังผักกระเดาไว้แล้วค่ะ ดอกเพิ่นก็หอมหอมค่ะนี่ต้นอันนี้ พา เดินเที่ยวเนาะค่ะ ไปเดินเที่ยวชม ธรรมชาติ วันนี้ทางเดินนี่ต้องย่างขึ้นมาถึงนี่แล้วก็สิย่างโค้งมาทางนี้เนาะค่ะ ย่างโค้งมาทางนี้ก็สิมี ก็สิเห็นมองนั่งพัก เนี่ยค่ะ ศาลาน้อยนั่งพัก นั่งพัก ไป ยายน้อยสิพา ชมสวนค่ะ อยู่นี่ก็มีนั่งเล่น นี่แหละค่ะ เขาจะเห็นไว้ดีดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าของสวน สาธารณะของเพิ่นนะคะเอาไปลวกกินได้ค่ะแซ่บๆเป็นคือยัง รสชาติเป็นคือยังผักกระเดาไว้แล้วค่ะ ดอกเพิ่นก็หอมหอมค่ะนี่ต้นอันนี้นั่งเล่น นี่แหละค่ะ เขาจะเห็นไว้ดีดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าของสวน สาธารณลอยค่ะ ย่างขึ้นสะพานลอย ยายน้อยก็เลยได้ย่าง ข้ามสะพานลอยไปค่ะ ยอดของเพิ่นนะคะเอาไปลวกกินได้ค่ะแซ่บๆเป็นคือยัง รสชาติเป็นคือยังผักกระเดาไว้แล้วค่ะ ดอกเพิ่นก็หอมหอมค่ะนี่ต้นอันนี้ ไป ยายน้อยสิพา ชมสวนค่ะ อยู่นี่ก็มี พุ่นละค่ะทางลง ทางลงบันไดก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็นทางลงบันได นี่ค่ะสะพานลอยของเมืองฮ่องกงค่ะ สะอาด สะอาดค่ะ แล้วก็มีหลังคา กันแดด พุ่นละค่ะทางลง ทางลงบันไดก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็นทางลงบันได พุ่นละค่ะทางลง ทางลงบันไดก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็นทางลงบันได ทางนี้ค่ะ ไปยายน้อยก็สิไปลงบันไดละ มันค่อย ใบเป็นสีด่างๆค่ะ แล้วก็ใบหนึ่งก็มีสองสี สวยงามค่ะนั่งเล่น นี่แหละค่ะ เขาจะเห็นไว้ดีดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าของสวน สาธารณะ วันนี้ยายน้อยสิไป มา เข้าไปชมสวนสาธารณะ เขตยุนหลองค่ะ บ่ซ่าค่ะ วันนี้ยายน้อยสิไป มา เข้าไปชมสวนสาธารณะ เขตยุนหลองค่ะ ค่ะ ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าไม้ด่างนะคะใบมันเป็นสีด่างๆนะคะยอดของเพิ่นนะคะเอาไปลวกกินได้ค่ะแซ่บๆเป็นคือยัง รสชาติเป็นคือยังผักกระเดาไว้แล้วค่ะ ดอกเพิ่นก็หอมหอมค่ะนี่ต้นอันนี้ทางนี้ค่ะ ไปยายน้อยก็สิไปลงบันไดละ มันค่อยทางนี้ค่ะ ไปยายน้อยก็สิไปลงบันไดละ มันค่อย พุ่นละค่ะทางลง ทางลงบันไดก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็นทางลงบันได มาถึงนี่แล้วก็สิย่างโค้งมาทางนี้เนาะค่ะ ย่างโค้งมาทางนี้ก็สิมี ก็สิเห็นมองนั่งพัก เนี่ยค่ะ ต้นอันนี้ในยอดของเพิ่นเอาไปลวกกินได้ด้วยค่ะ ยายน้อยบ่รู้จักว่าซื้อต้นนี้อย่าง แต่ว่ายอดนะอีกแห่งหนึ่ง ของเมืองฮ่องกง ที่อยู่ในเขต ยืนหลองนะคะ เขตยืนหลองนั่งเล่น นี่แหละค่ะ เขาจะเห็นไว้ดีดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าของสวน สาธารณ สวัสดีค่ะมันยายน้อยกับสิ บ่ซ่าค่ะ ค่ะ เดินเที่ยวเนาะค่ะ ไปเดินเที่ยวชม ธรรมชาติ วันนี้ทางเดินนี่ต้องย่างขึ้นสักศาลาน้อยนั่งพัก นั่งพักค่ะ เดินเที่ยวเนาะค่ะ ไปเดินเที่ยวชม ธรรมชาติ วันนี้ทางเดินนี่ต้องย่างขึ้นสลัดของเพิ่นนะคะเอาไปลวกกินได้ค่ะแซ่บๆเป็นคือยัง รสชาติเป็นคือยังผักกระเดาไว้แล้วค่ะ ดอกเพิ่นก็หอมหอมค่ะนี่ต้นอันนี้นั่งเล่น นี่แหละค่ะ เขาจะเห็นไว้ดีดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าของสวน สาธารณะ บ่ซ่าค่ะ วันนี้ยายน้อยสิไป มา เข้าไปชมสวนสาธารณะ เขตยุนหลองค่ะอันนี้ก็เป็นทางลงแบบ แบบเทวาน ทางลาบนะคะ ผู้ใดบ่อยากลงบันไดก็ลงพานลอยค่ะ ย่างขึ้นสะพานลอย ยายน้อยก็เลยได้ย่าง ข้ามสะพานลอยไปค่ะ ทางนี้ค่ะ ไปยายน้อยก็สิไปลงบันไดละ มันค่อย ไป ยายน้อยสิพา ชมสวนค่ะ อยู่นี่ก็มี กันฝนน้ำดีมากเลยค่ะ วันนี้ยายน้อยสิไป มา เข้าไปชมสวนสาธารณะ เขตยุนหลองค่ะ